สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี บ่าวตึงปทุมราชครับเมื่อนี้บ่าวตึงจะพาพี่น้องมาเปิดราคางัวครับคอกบาวบาวสิงครับสิงโตบ่ครับ
สิบโตครับ
บ้านอูสะเภาเด้อครับเด้อตำบลลือครับ มื้อนี้มีมาแบ่งปันพี่น้องสิบโตครับมื้อนี้ครับ
ยกคอกเลย
เป็น เป็นประกันท้องสองโตครับมีแต่งัวงามครับพี่น้องครับมีแต่งัวงามๆครับ ไปเบิ้งตัวแรกกันเลยครับงัวตัวแรกครับ ตัวนี้เป็นแม่สาวบ่ครับเพิ่งผสมบ่ครับ
แม่สาวเพิ่งผสมครับ
แม่สาวเพิ่งผสมครับนี่ครับผสมได้สิบมือแล้วครับสิบเอ็ดมือครับ แม่สาวสีแดงสดๆเลยครับเอาไปรุ่นเอาเด้อครับตัวนี้ครับพี่น้องครับ ลำโตยาวๆครับพี่น้องครับสูงเท่าใดครับตัวนี้ครับ
สูงร้อยสามสิบเจ็ด
ร้อยสามสิบเจ็ดคนเลยครับพี่น้องครับเพิ่งได้ออกคอกครับพี่น้องครับแต่อยากตื่นเนี่ยครับตัวนี้ครับเป็นแม่สาวครับ
ร้อย ร้อยสามสิบเจ็ดบวก
ร้อยสามสิบเจ็ดได้ครับแข้งขาประกันให้คือเก่าครับตัวนี้ครับ ที่เปิดไว้เท่าใดครับตัวนี้ครับ
เปิดไว้สามสิบห้าครับ
สามหมื่นห้าครับพี่น้องครับอุ้ยราคา
ต่อรองได้ครับ
ราคาเราใจยังต่อรองได้อีกครับพี่น้องครับ
ต่อรองได้เบิดมือ
สมกับพอนี่ครับ เจ้าโชคครับพี่น้องครับ หนึ่งเจ็ดแปดครับ โบดครบเครื่องครับตัวนี้ครับแดงเป็นแดงครับพี่น้องครับสามหมื่น ได้ครับ
ห้าพันบาท
สามหมื่นห้าครับพี่น้องครับต่อรองได้อีกครับ
ต่อรองได้อีกครับ
ต่อรองได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับโทรมาได้ครับโทรหาคุณพี่คนใดครับพี่น้องครับ
ต่อได้เบิดมือ
ลำโตยาวๆครับแข้งขาดีครับ อู้ยครับดีครับโคตรแล้วครับตัวนี้ครับ เป็นงัวตัวแรกครับแม่สาวเพิ่งผสมไปได้สิบเอ็ดมือครับพี่น้องครับ สามหมื่นห้าครับตัวนี้ครับ เบิ่งครับช่วงท้ายครับ เกศสีดำครับพ่วงหางดำครับนมสีเต้าครับ
ลำโตยาวๆเลย
จริงบ่มีเนาะครับเนาะตัวนี้เนาะ
บ่มีบ่มีครับ
บ่มีครับรับประกันครับ สนใจโทรมาได้ครับเพิ่นมีรถบริการส่งคือเก่าครับถ้าบ่มีก็โทรหาบ่าวตึงได้ครับพี่น้องครับ แม่สาวครับสามหมื่นห้าครับพี่น้องครับ เพิ่งได้ออกคอกพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ครับฝนตกครับ
ฝนตกมันก็ได้ออก
เบิ่งครับ มีงัวอยู่สิบตัวครับของนี่ครับเป็นงัวงามครับพี่น้องครับ บ้านอูสะเภาครับตำบลลือเด้อครับเด้ออำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ เป็นตัวแรกครับตัวนี้ครับ
อยู่อยู่ล่ะอยู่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  อยู่ดีอยู่ดี
เบิ่งเอาครับพี่น้องครับสามหมื่นห้าครับตัวนี้ครับ เรียบงามครับหยิบเล็บคอเท่าปกติครับคือลึงครับ ใครสนใจครับถึงว่าตัวแรกครับ สามหมื่นห้าครับสูงร้อยสามสิบเจ็ดครับ ราคาต่อรองอะไรอีกครับพี่น้องครับสามหมื่นห้าครับ เดี๋ยวไปเบิ้งงัวชุดที่สองครับวันนี้ครับ
โอ้ยลูกลูกไปใส่ละ
แม่ลูกบ่ครับตัวนี้ครับ
แม่ลูกแม่ลูกครับ
มาเบิ่งแม่ลูกกันต่อครับบัดนี้ครับ โคมแม่ลูกโคมนี่ครับ เป็นลูกเพศผู้ครับพี่น้องครับแม่สมแล้วบ่ครับพี่
สมแล้วครับ
สมได้จักเดือนแล้วครับ
เพิ่ง บอสได้ผ่านรอบอยู่ครับ
บ่ทันได้ผ่านรอบครับสมพอได้เนาะครับนี่ครับ
ออกฟอร์ดครับ
ออกฟอร์ดนะครับเนาะ
แมน
เดี๋ยวอยู่กับบ่าวตึงนี่ครับ ออกฟอร์ดครับ
สมวันที่ยี่สิบหก
สมวันที่ยี่สิบหกสิงหาครับพี่น้องครับบ่ทันได้พอเดือนครับให้พี่น้องไปรุ่นเอาครับ
ลูกชายวีโก้สองล้านตัวนี้
วันนี้เป็นลูกชายวีโก้สองล้านครับ ไว้จักเดือนครับลูกชายครับ
หกเดือนหกเดือนเกือบเจ็ดเดือนนี่แหละ
อืมทำเขาหรอครับ
เฮ็ดเขาแล้วครับ
เฮ็ดเขาให้เรียบร้อยครับพี่น้องครับกำลังกินอาหารอยู่ครับเบื้องหน้าตาครับ
เป็นพอพันธุ์ได้เลยตัวนี้
โอนครับสุดยอดครับ โคมนี้ครับเปิดไว้เท่าไหร่ครับพี่
เปิดไปสี่สิบเก้าครับ
สี่หมื่นเก้าครับพี่น้องครับโอ้ยครับแบบถูกครับ ก็สื่อนะครับโคมนี้ครับบ่าวตึงเบิ้งนะครับนี่ครับ ใส่ไงเน่ครับแข้งขาประกันให้นะครับเนาะ
ลูก ประกันครับลูกตัวที่สองครับตัวนี้
ลูกสองครับ ลูกสามกับสีในทองบ่ครับ
แม่ลูกสามในท้อง
ลูกสามในทองเด้อครับเด้อเป็นเป็นชุดที่สองครับ ราคาเท่าไหร่ก็ครับ
สี่สิบเก้าครับ
สี่หมื่นเก้าพันยังต่อรองละเอียดเด้อครับพี่น้องครับ
เปิดไปสี่มัน ต่อรองต่อรองในเบิดมือ
น่านต่อรองได้หมดมือครับพี่น้องครับ
<laughs> แม่สูงร้อย สี่สิบสองสี่สิบสามนี่แหละครับ
ครับผม สูงร้อยสี่สิบสามครับพี่น้องครับสี่หมื่นเก้า แม่เพิ่งสมเอาปอดไปครับ พวงหางดำครับเพศดำครับนมซีครับตัวนี้ครับ
ลูกสีดีขนาดเด่น
อู้ลูกหนาแห้งครับพี่น้องครับ แม่อยากหยอดจังน้อยครับนี่ครับลูกกินนมอยู่ครับ
โอ้ยเตอนมหาวนมเนอะ
นะครับ เล็บคอเท่าดีหมดครับอันนี้หน้าตาแม่ครับสี่หมื่นเก้านะครับโคมนี้ครับ น่าสนใจครับโคมนี้ครับ
แม่ผสมให้แล้ว
แม่สมเรียบร้อยครับก็พอออฟอร์ดครับ นี่ครับ โอ้แม่โครงสร้างไงครับพี่น้องครับสี่หมื่นเก้าครับเป็นชุดที่สองครับ ต่อไปเป็นชุดที่สามครับวันนี้ครับ มาเบิ่งชุดที่สามครับวันนี้ครับ ถึงว่าแม่ลูกครับพี่น้องครับแม่บ้านในสมนะครับเด้อ ลูกงามงามครับนี่ครับลูกเพิ่นครับเป็นลูกของนี่ครับ บ่มีเขาครับมงคลฟาร์มครับ
ลูกของบิ๊ก ลูกของบิ๊กโช
บิ๊กโชครับตัวนี้ครับบิ๊กโชครับ
ไปสี่เดือนครับ
อ่าหกสามใบสี่เดือนครับพี่น้องครับเป็นลูกเพศเมียนะครับ โอ้ยครับลูกครับเขาบ้านเฮ็ดบ่ครับ
บ่ครับ
บ้านได้เฮ็ดเขาครับพี่น้องครับ สุดยอดครับโคมนี่ครับใส่ไงครับพี่น้องครับใส่ไงขึ้นมาอีกครับ
แม่ร้อยห้าสิบบวกครับ
ร้อยห้าสิบบวกครับแม่ครับโคมนี่เปิดไว้ครับ
เปิดด้วยห้าสิบเจ็ดครับ
ห้าหมื่นเจ็ดพันครับต่อรองได้คือเก่าครับพี่น้องครับ โอ้ยลูกเพิ่นงามแห้งครับพี่น้องครับหนาครับ เอาของกันแล้วครับ โคตรเตี้ยก็เป็นครับพี่น้องครับเดี๋ยวเบิ้งแม่เพิ่นก่อนครับจังเบิ้งลูกครับ แม่โค้งสางใหญ่ๆครับมีลูกมาแล้วจักตัวครับแม่ครับ
ลูกลูกที่สามครับตัวนี้
เพิ่งได้ลูกสามตัวครับพี่น้องครับ
ครับ
มีว่าโดนก็สิขึ้นแล้วครับนี่ครับ ทำท่าสิขึ้นนะครับพี่น้องครับ นมสีเต่ามีตุ่มสมิธข้าวโพดสองตุ่มครับด้านหลังครับ
เป็นตุ่มคือบ่บ่เป็นติงตุ่มเป็น
บ่มีปัญหาครับบ่มีปัญหาซ้ำนี่ครับ โค้งสางใหญ่ๆครับมีลูกมาแล้วสามตัวครับ ตัวใดก็ครับราคานี่ครับ
เปิดไปห้าสิบเจ็ดครับ
ห้าหมื่นเจ็ดนะครับเด้อเดี๋ยวจังจะไปเบิ่งลูกอีกที่หนึ่งครับ สูงร้อยห้าสิบบวกนะครับตัวนี้ครับ โค้งสางใหญ่ๆครับห้าหมื่นเจ็ดครับโค้งนี่ครับ
<laughs> อันนี้ไม่ได้ละ
หูลูกกระทบครับซ้ายหูครับพูดหนาโนกๆครับพี่น้องครับ หนาขาติดโบสครับติดเล็บขอเท่างามครับ บอดื้อบอส้นครับ ว่าหูอยู่ครับพี่น้องครับ แต่ว่าให้ลูกเด็ดแห้งครับตัวนี้ครับเป็นลูกของบิ๊กโชครับ ลูกเพศเมีย
อยู่อยู่อยู่แล้ว
หาหมื่นเจ็ดเด้อครับชุดที่สามครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งลูกเพิ่นครับ เดี๋ยวเบิ่งลูกเพิ่นก่อนครับพี่น้องครับ
อยู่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 
เดี๋ยวไปเรียนแต่น้ำมู
<laughs>
โอ้ยหนาแห้งครับลูกครับย่นย่นเลยครับ ซื้อไปบ่ผิดหวังครับพี่น้องครับโคมนี่ครับหาหมื่นเจ็ดต่อรองได้อีกครับ
อยู่อยู่ที่ละ แต่เก่าโอ้ยเก่าดีฮะเด้
ขอบคุณนะครับลูกคนครับที่เด็ดครับ หนาฮึกๆครับพี่น้องครับลูกของบิ๊กโชครับ เบื้องบันท้ายครับพี่น้องครับบันท้ายครับ นี่ครับนี่ครับ ต่อไปเบื้องชุดที่สามครับบัดนี้ครับชุดที่สี่บ่ครับ
ตัวที่สี่
ชุดที่สี่แล้วครับพี่น้องครับหลายตัวหลายครับ
เนี่ย
ลงแล้วครับดูครับ
นี่ครับ ใบ
เป็นชุดที่สี่เป็นงวดทองนะครับเนาะ
ครับแม่ท้องครับ
แม่ทองจักเดือนครับ
ท้องหกเดือนกว่าครับ
หกเดือนกว่าสมกับพอ เค เอฟ สามหนึ่งครับพี่น้องครับ
ประประกันท้องครับ
ประกันทองร้อยเปอร์เซ็นต์ครับสมกับพอ เค เอฟ สามหนึ่งครับตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไปหาสิบหาครับ
ห้าหมื่นห้าครับพี่น้องครับ
ลูกสองครับส่วนได้สอง
ลูกสองในทองครับ นมซีเต้าครับแข้งขาปกติครับ มีมีตำหนิหยังบ่ครับแม่นี่ครับ
จะ
เบิ่งครับ
มี ขามันอันนี้ล่ะขามันเหยาะ
ขาขายอกจักหน่อยครับพี่น้องครับไม่มีปัญหาครับ
แต่ว่าบ่แม่นโทกลากนะ
บ่แม่นทกครับขายอกน้อยนึงครับตัวนี้ครับ ห้าหมื่นห้าครับทองใส่ใหญ่ๆครับตัวนี้ครับสูงร้อยสี่สิบได้นะครับเนาะ
ได้ครับร้อยสี่สิบสี่ครับตัวนี้
ร้อยสี่สิบสี่ครับเพิ่นว่าครับ ห้าหมื่นห้าครับพี่น้องครับ ให้ลูกดีเด้อครับตัวนี้ครับให้ลูกงามครับ สมกับพอ เค เอฟ สามหนึ่งครับหกเดือนกว่าครับ เบิ่งครับ หัวขาเหยาะน้อยหนึ่งครับหัวกับคอกนี่แหละครับไม่มีปัญหาครับ ได้ลูกมาแล้วยักโตครับ
ตัวหนึ่งครับลูกตัวหนึ่ง
ลูกตัวหนึ่งแล้วครับพี่น้องครับ ใส่ไงครับตัวนี้ครับประกันท้องให้ครับ
แข้งขาหนาเลยตัวนี้ครับสีบ่ต้องห่วง
แบบหนาแบบฮึกเลยครับตัวนี้ครับ หาเงินหานาสนใจครับพี่น้องครับ
ต่อรองได้ครับ
หัวทองครับ ต่อรองได้อีกครับพี่น้องครับ เพศสีดำครับพ่วงหางดำครับ เงาหางใหญ่ๆครับพี่น้องครับ เบิ่งครับย่างกะ บ่เท่าใดครับบ่ยอกไปไหนครับ เบิ่งครับ ไม่มีปัญหาครับจำนี้ครับ ใส่ไงนั่นหนาครับนี่ครับหาหมื่นหานะครับเด้อ
อันนี้แม่นเป็นโรคไอไออัน โรคมดโรคไออิหยังก็ไอ หาสองศูนย์นะเอเคหาสองศูนย์ แต่ว่าใบมันบ่มี <laughs> บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่ดื้อ
หูอยู่ครับพี่น้องครับหูอยู่ครับออกมาเล่นกล่องครับ
บ่ดื้อ บ่ดื้อบ่ดื้ออยู่อยู่อยู่
ตัวนี้เป็นชุดที่สี่นะครับเนาะ
ครับ
งัวทองหาหมื่นหาครับสนใจโทรหาคุณพี่คนใดครับพี่น้องครับ ไปตัวใดต่อครับวันนี้ครับ
ตัวนี้ครับท้องต้อนี้
งัวทองต่อเลยครับ
นี่ครับ ตัวนี้แยกเพศนะครับเจ็ดสิบห้า
ตัวนี้สมแยกเพศให้อย่างดีเด้อครับเด้อ
ท้องเจ็ดเดือนกว่าครับ
สมกระพอวีโก้สองล้านครับทองเจ็ดเดือนกว่าครับสมแยกเพศให้อย่างดีครับ คุณหมอเพิ่นสมเองบ่ครับ
ครับ
หมอสมเองกับมือครับหมอเพิ่นก็เป็นนะครับพี่น้องครับ ซื้อกับหมอไม่มีปัญหาครับพี่น้องครับนี่ครับ
รับประกันให้เลยครับ
รับประกันเลยครับตัวนี้ครับ
ความสูงร้อยสี่สิบบวกครับ
สูงร้อยสี่สิบบวกครับเพิ่นว่าครับเล็บดีครับคอขาดีครับ
ลูก ลูกลูกตัวที่สองครับ
ลูกสองในทองครับโอ้เล็บงามครับตัวนี้ครับ เล็บงามครับราคากับพ่อฟังครับพี่น้องครับหาหมื่นหายังต่อรองได้อีกครับ ทองเจ็ดเดือนกว่าบ่ครับ
ครับ
ผมก็พอพี่โกสองล้านแยกเพศอย่างดีครับพี่น้องครับ ตัวนี้ไม่มีปัญหาหยังครับทุกคนรับประกันให้ครับ เชื่องดีครับตัวนี้ครับเชื่องดี เบิ่งครับเงาหางครับโค่นหางครับ โอ้แดดแห้งครับเมื่อนี้ครับ ปูนครับ งามๆครับพี่น้องครับ ห้าหมื่นห้าทองเจ็ดเดือนกว่าครับสมแยกเพศไปครับวีโก้สองล้านครับ ประกันทองให้ครับนมซีเต้าครับ
ประกันทองเลยครับ
ทกถอนประกันให้คือเก่าครับพี่น้องครับ สนใจโทรมาหาเพิ่นได้ครับยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเด้อ ตัวนี้เป็นงัวทองชุดที่หาครับ
แน่นครับ
หาแล้วนั่นเนาะ หลงครับหลงครับหลายโตครับนับหลงนะครับงัวเพิ่นหลายครับข้อนี้ครับ ว่าท่านเปิดเป็นเทือครับครั้งแรกครับเราถึงมาเปิดให้เพิ่นครั้งแรกครับใครสนใจก็โทรมาได้ครับเด้อ ไปตัวต่อไปแล้วครับ
ตัวนี้ก็ได้ครับแม่สาวนี่
แดดฮ้อนแห้งครับ
<laughs>
ไปแม่สาวต่อเลยครับวันนี้ครับ
ครับแม่สาวอายุ สี่สองปีแล้วครับยี่สิบนี่สองปี
อายุสี่สองปีแล้วครับพี่น้องครับเพิ่นว่าครับทำเขาให้เรียบร้อยครับ
เฮ็ดเขาเรียบร้อยครับ
เป็นลูกของพ่อใดครับนี่ครับ
ลูกของเคหกแปดครับ
นานครับพี่น้องครับเปิดไว้ครับราคาครับ
เปิดไว้สี่สิบห้าครับ
สี่หมื่นห้าครับต่อรองในคือเก่าครับพี่น้องครับ
ต่อรองได้ครับ
ไปบ้านมีครับทายาท เค เอฟ หกแปดครับเฮ็ดเขาแบบสวยครับพี่น้องครับ เฮ็ดเขาให้แบบสวยครับ
บ่ได้เอาใบมานำตัวนี้มีใบอยู่ตัวนี้บ่ได้เอามา
ใบเพิ่นก็มีให้นะครับเด้อเพราะว่าเพิ่นสมเองครับนี่ครับใบเพิ่นก็มีให้ครับ แถมหอดคุ้มหนังอย่างดีครับ
สูง ร้อยสี่สิบเจ็ดครับตัวนี้
แข้งขาใหญ่ครับเฮ็ดแม่บอกได้สบายครับนี่ครับ สูงร้อยสี่สิบเจ็ดครับพี่น้องครับ นี่ครับ
ถึงเชื่องเลยครับ
เปิดไว้เท่าใดก็ครับ
สี่สิบห้าครับ
สี่หมื่นห้าครับพี่น้องครับ สนใจโทรมาเด้อครับเด้อสนใจโทรมาครับเบิ่งโค่นหางครับ โค่นหางเงาหางนมครับ นมซีครับบ่มีติงครับตัวนี้ครับ
นมสีเต่าครับ
แดงๆนะครับความสูงได้ครับตัวนี้ครับลำโตยาวครับ เค เอฟ หกแปดครับ ก็เล่มยาก็ดีนะครับพี่น้องครับตัวนี้ครับ ไว้จักเดือนครับ
สี่สองปีแล้วครับ
อีกสองปีแล้วครับใกล้จะได้ผสมแล้วครับพี่น้องครับ
ครับ
ทายาท เค เอฟ หกแปดครับ สี่หมื่นห้า ครับ ม้วนเชื่องครับพี่น้องครับเชื่องเชื่องครับตัวนี้ครับ ครับ เค เอฟ หกแปดครับ สี่หมื่นห้าครับพี่น้องครับงัวสาวครับ ใกล้จะสองปีนะครับ ใบมีไห้อยู่ครับอยู่บ้านครับบ่ได้เอามานำครับตัวนี้ครับ
ไปบดเอามาครับตัวนี้
นี่ครับหน้าตา ครับ ทำสวยให้แล้วครับ ตุ่มหน่อยหนึ่ง บ่เป็นยัง
ตุ้มที่กระตอด
สิกระตอดที่ซื้อจำนี่ อ่ะสนใจโทรมาครับแม่สาวครับสี่หมื่นห้าครับลูก เค เอฟ หกแปดครับตัวนี้ครับ ไปครับย่างครับตัวต่อไปครับ
ใกล้ได้ผสมมาแล้วครับตัวนี้
ตัวนี้ครับผ่านลำปีสกินมาเรียบร้อยครับ
ผ่านล่ำปีผ่านล่ำปีมาตัวนี้โชคชน
<laughs> รอดตายครับตัวนี้ครับ
ลูกซีบายเลยครับนี่
ลูกซีวายศูนย์เก้าหกครับ
ลูกซีบายศูนย์เก้าหก
อืม
อายุสองปีสองปีสามเดือน
ราคาครับราคาครับ
ราคาเปิดไว้สามสิบเก้าครับ
สามหมื่นเก้าครับใครอยากได้ท่ายาจี้ไหว้ครับศูนย์เก้าหกครับ ผ่านลำปีมาเรียบร้อยครับบ่มีปัญหาครับ สุขภาพแข็งแรงดีครับตอนนี้ครับกินยาดีครับ แต่ว่าบ่ท่านได้ทำเขาให้ครับตัวนี้ครับ
ตัวนี้มันเป็นแบบว่าเขามันจะกัน
กายแล้วครับ กายทำแล้วครับ
กายห้ำ
เปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับ
เปิดไปสามสิบเก้าครับ
สามหมื่นเก้าครับต่อรองได้อีกคือเก่าครับ แข้งขาเฮาประกันให้ครับ หยิบเล็บขอเท่างามครับพี่น้องครับ ลำรางสวยครับนี่ครับ โค้งสางใหญ่ๆยาวๆครับ
นี่สูงร้อยสี่สิบสี่สิบห้าบวกครับ
สูงร้อยสี่สิบห้าบวกครับ ครับ
เราผ่านสมรภูมิมาเนี่ย
ถ้าอยากได้ถ้ายาชี้ไว้ครับไปเก็บไว้ครับพี่น้องครับสามหมื่นเก้าครับต่อรองได้ครับ ลำปีผ่านเรียบร้อยครับไม่มีปัญหาครับตัวนี้ครับ สามหมื่นเก้าครับ อายุเท่าไดครับ
อายุสองปีกว่าครับ
สองปีกว่ายังไม่ทันผสมนะครับเนาะ
ยังมันผสมครับแต่ว่ามัน
ล่อขึ้นครับพี่น้องครับ
ขึ้นน่ะละบ่ได้ชัดเจนมันไหน
ล่อขึ้นรอบต่อไปครับตัวนี้ครับ จีบเล็บขอเท่างามครับพี่น้องครับ หน้าตาครับเอาสามหมื่นเก้าครับ
นี่ครับใบเพิ่นใบเกิดเพิ่น
นี่ครับ ซี วาย ศูนย์เก้าหกครับ มีใบเกิดให้เรียบร้อยครับพี่น้องครับมีหลอดน้ำครับ ตัวนี้ครับสามหมื่นเก้านะครับเด้อใครสนใจครับ ยังอีกตัวครับ
ยังอีกตัวหนึ่งครับนี่ครบ
ตัวสุดท้ายครับพี่น้องครับวันนี้ครับ
ตัวสุดท้าย นี่ครับตัวนี้ก็ผสมนะครับ
ตัวนี้สมในจักมือครับ
วันที่เท่าใดวันที่ยี่สิบกว่าๆนี่
สมวันที่เสาหาสิงหาครับพี่น้องครับ
เออยี่สิบห้านี่ไล่ๆกันกับซุ่ม
สมวันที่เสาหาสิงหารอบแรกครับเจ้าฮิวโก้ครับพี่น้องครับ ว่านี้ได้ลูกยักตัวครับตัวนี้ครับ
ไอ้ลูกไอ้ลูกสองครับตัวนี้ตัวสมมัน
ลูกสองพึ่งสมครับพี่น้องครับ
ตัวนี้สูงร้อย
อ้วนครับตัวนี้ครับ
ร้อยสี่สิบห้าครับ
สูงร้อยสี่สิบห้าอ้วนๆครับตัวนี้ครับอ้วนๆครับเปิดไว้ครับ
เปิดไปสามสิบเก้าครับ
สามหมื่นเก้าครับพี่น้องครับอุ้ยงัวก็สื่อครับตัวนี้ครับอ้วนอ้วนครับพี่น้องครับ เพิ่งสมไปเด้อครับ วันที่เสาหาครับพี่น้องครับ สามหมื่นเก้าเท่านั้นครับมีลูกมาแล้วหนึ่งโตครับ
แยกลูกมันครับ
แยกลูกออกแล้วครับ นมซีครับแข้งขาใหญ่ครับตัวนี้ครับ แข้งขาใหญ่ครับ กีบเล็บขอเท่างามครับ คอกอยากตื่นจังหน่อยครับฉี่แล้วครับดำๆครับบ่แม่นหยังครับบ่ทันได้ล้างครับ
<laughs> แล้วก็ออกคอก
ฉี่งัวครับพี่น้องครับ สามหมื่นเก้าครับใส่ไง สูงร้อยเท่าไดครับ
ร้อยสี่สิบห้าบวกครับ
ร้อยสี่สิบห้าบวกครับตัวนี้ครับลูกสองในท้องเพิ่งผสมครับพี่น้องครับ
สมฮิวโก
สมฮิวโก้ไว้นี่ครับ เป็นสมเองครับเพิ่นเป็นหมอครับสมเองครับ ไม่มีปัญหาครับตัวนี้ครับ สามหมื่นเก้าครับโคนหางใหญ่ๆใครมากอ้วนๆแนวนี้ครับ ใครมากง้ออ้วนๆครับเลี้ยงง่ายๆครับนี่ครับสามหมื่นเก้าครับพี่น้องครับ เป็นตัวสุดท้ายของมือนี่ครับ เยี่ยมยาก็ดีนะครับนี่ครับ โอ้ครับโครงสร้างครับ มีลูกมาแล้วหนึ่งตัวนะครับเด้อแข้งขาเขาประกันให้คือเก่าครับทกถอนให้ครับ ที่หามือครับประกันไว้ครับ สมกับเจ้าฮิวโก้ครับ สามหมื่นเก้าครับงวดตัวสุดท้ายสำหรับมือนี้ครับมีลูกมาแล้ว หนึ่งตัวครับตัวสองพึ่งผสมครับพี่น้องครับ เป็นตัวที่สิบเนาะนี่ครับเนาะสุดสุดท้ายแล้วครับ
ครับ ครบสิบ
มักตัวใดโทรมาเด้อครับเด้อขอบคุณครับ
โทรมาตลอดครับยี่สิบสี่ชั่วโมง
โทรหาเจ้าของเพิ่นได้ครับ เจ้าของซื้อหยังก็ครับ
ไอ้ผู้ซอยสิงห์ครับ
ผู้ซอยสิงห์นะครับเพิ่นเป็นผู้ซอยนะครับโทรได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
<laughs>
สนใจโทรมาได้ครับงัวเพิ่นงามๆครับพี่น้องครับนี่อยู่
เพิ่นนี่เบอร์โทรเราบ่ล่ะ
สิบตัวเดี๋ยวเบอร์โทรครับเอาเบอร์โทร
เบอร์โทรนะครับศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่เจ็ดเก้า
สี่เจ็ดเก้า
ห้าสี่หกสองครับ
ห้าสี่หกสองครับพี่น้องครับถ้าตะเบาจนสุดคลิปว่าท่านได้ถามหอยเบอร์โทร
<laughs> โทรมาได้ตลอดนะครับ
คักหลายครับตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับคุณว่าครับ อ่าสุดท้ายนี้บ่ตึงขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนครับห่อนหลายพี่น้องห่อนหลาย
<laughs>
สวัสดีครับผม
โอ้